มันไม่พอใจแม่โอยึดไอ้นี่ชีแท่งเก็บ มันหงุดหงิดมันงุนง่านมันหุนหวย <laughs> มันเคืองแม่โอ เก็บของมัน เฮ้อ กินอะไรทั้งวันต้องหยุดบ้างก็พาเพลินไม่สนใจแม่แม่ก็ยึดดิ เออ ไม่ต้องไปมองที่เก็บเขาเลยอย่าคิดนะว่าจะขโมยลงมาโดน กัดผ้าแม่นะโดนนะ เล่นตุ๊กตาก็เล่นไปห้ามกัดผ้าปูแม่ มาโยนให้ หนึ่ง สอง โอ้โห หนึ่งสอง เบิร์นไปเลยอย่างนี้วันนี้ยังไม่ได้เบิร์นเลย เออมุดเข้าไป
เอามาทำไมกินไปแล้ว ป๋าจะนอนแล้วลบ
จริงเหรอ
ลบป๋านอนแล้ว กินไปแล้ว
น่าสงสาร น่าสงสาร
กินไปแล้วไง เมื่อกี้กินไปแล้วนะ ฮะ
คาบมือคาบมือไป
เอากินไปแล้วนี่เมื่อกี้กินไปแล้วนี่ ให้กินไปแล้ว
หันไปมองทางนู้นด้วยนะดูที่ความเจ้าเล่ห์ของมันอ่ะ แล้วก็หันมือไปทางโต๊ะขนมทางข้างขนม
นี่อะไรเนี่ยเคยก็เคยตัวไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เคยตัวไปไหม ฮะ
<laughs> ไม่ให้เขา
ไม่ขับเรียกข้าม
ใครคาบเบาๆใช่ไหมให้ไปหยิบอันเนี้ยเขา
ไปลุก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 ก่อนไม่รู้ก็ป้าไปไง เอาไหมเนี่ยกินไหม
กินเปล่ากินก็ลุกมาแล้ว
กินไปลุกไปลุกไปก่อนลุกไปก่อนลุก
ลุกก่อนลุกให้ป๊าไปหยิบสิป๊าพาป๊าไปสิพาไปสิ
ไหนอยู่ไหน
ไหนพาป๊าไปพาป๊าไปขนมอยู่ไหน
ไหนครับ ขนมอยู่ไหน ไหนขนมอยู่ไหน อยู่ทางไหนอยู่ไหน แข็งแข็งแข็งโอ้โหนี่ ดู มันอะไรเนี่ย ฮะ จะวางให้หยิบให้หยิบเองนะ โอ้ย กินไปแล้วไม่รู้เรื่องทีคราวนี้จะรู้เรื่องว่าหยิบไปไหนกินไปแล้วไม่รู้เรื่อง
มึนรู้นะมันมึน
โอ้ช้าช้าช้า
ชิ้นเดียวพอ ให้แค่นั้นพอเพราะว่ามันกินแล้วนะคะ
อะไรเนี่ย
ไปนอนเลยพอเข้าใจ
กินแล้วเดี๋ยวดูมันจะแงบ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 เล่นแงบอีก
ไปเลยนะโอเคนะไปเข้าที่ ไม่ต้องมาทำท่าอะไรเอาวอนก็ตัวกินไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
เอาที่เลย
ก่อนป๊าเข้าห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวจะกินอีกเลยดูทำมือดู
เออดูทำท่า เอาไปนอน
นอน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 เฉย
เออ
นอนเฉยไม่ต้องรัก
อ่ะนอน พาเพลิน พาเพลินนี่